สวัสดีพี่น้องตอน ทุ่มครับ ทุ่มหนึ่งพอดีพอดีครับพี่น้องครับ บ่าวตึงได้งัวโคมแม่ลูกครับสดๆครับงัวลูกแรกลูกเพศเมีย ลูกวัยเดือนกว่าครับนี่เป็นลูก เค เอฟ เด้อครับเด้อ เค เอฟ หกแปดครับนี่ครับ หนาๆเลยครับหนาๆเลยงัวลูกแรก แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับเกือบร้อยสี่สิบพุ่นนะครับ แม่ลูกแรกเด้อพี่น้องแดงสดๆเลย สดแห้ง เบิ่งบ่คักจังใดกะมื้ออื่นเช้าก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับอันนี้ครับคร่าวๆก่อนครับคร่าวๆ คร่าวๆแดงเป็นแดงครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับใครอยากได้ไปเลี้ยงกะโทรมาหาบ่าวตึงได้เลยครับ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสองหมื่นเก้าบ่ผิดหวังเด้อโคมนี้บ่ผิดหวัง เบิ่งยามกลางคืนกะบ่ผิดหวังครับบ่าวตึงเบิ่งให้แล้วครับ แดงดีสดดีงัวลูกแหลกพุ่นน่ะลูกย่านย่านครับ ฮดตัวยูครับลูกครับฮดตัวยูเลย ลูก เค เอฟ หกแปดครับตัวนี้ครับ นี่ลูกเพศเมีย กกหางแตกพาหญ้า แม่นมสีเต่าหัวนมน้อยครับ หัวนมน้อยแล้วเลี้ยว เล็บก็งามครับเล็บงามอยู่เด้อเล็บงามสองหมื่นเก้าเท่านั้นครับแม่เนื้อหนังดีๆครับคุณนะ เนื้อหนังดีๆบ่มีตุ่มหางยาวลากดินตอนนี้ให้กินห้ำครับ โอ้กินห้ำดียังแต่เข้าบ่ทันได้เปลี่ยนให้ครับนี่หน้าตาแม่ครับ เข้าบ่ทันเปลี่ยนให้เด้อคุณนะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับ โอ้ลูกเด็ดแห้งครับงัวลูกแหลกครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าครับ ใครอยากได้ไปเลี้ยงครับ ผู้ใดเสื้อเบาตึงว่าเป็นตะเลี้ยงกะโทรมาเลยเด้อ โทรมาเลยบ่หาตะเบิงยามมื้อเช้า นี่เบิ่งคร่าวๆให้แล้วนี่ รับรองรับรองเป็นตะเลี้ยงแน่นอนบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง งัวดีปานนี้ครับสีสันบ่ต้องห่วงครับ ผู้ใดย่านบ่ทันหมู่กะโทร เลยครับ ถ้าบ่ทันมีผู้โทรมื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับรับรองว่างามครับ ไผย่านบ่ทันกะโทรเลยสั่งบ่าวตึงไว้เลยครับนี่ครับสองหมื่นเก้าหลังแตกผ้าหญ้าพุ่นนะโอ้ยหลังแตกผ้าหญ้าลูก ลูกไว้เดือนกว่าครับลูก เค เอฟ หกแปดครับ ไว้เดือนกว่าพุ่นหดตัวยูเลย หดตัวยูเพิ่งเพิ่งได้มามึงหันครับเพิ่งมาหอดขอก นี่เจ้าเก่าเท่านั้นพี่น้องงัวลูกแรกแม่สูงเกือบร้อยสามสิบโอ้เกือบร้อยสี่สิบครับวัดให้อยู่ สูงเกือบร้อยสี่สิบ ผืนเนื้อหนังอู้สุดยอดสองเก้าครับสองเก้า งัวเป็นตะเลี้ยง ให้ลูกได้อีกหลายตัวเด้อเพิ่นพึ่งได้ลูกตัวแรก ยังแต่เข้าบ่ได้เปลี่ยนให้ครับ เข้าสิเปลี่ยนให้ใหม่อยู่ มันกินห้ำดีแห้งโอ้ แนวนี้มิแต่อ้วนแต่พี่ไปหนา กินห้ำเด้อครับนี่ผู้ใดมีโล่งสี ได้การเลยกินห้ำดีปานนี้นี่ ยังแต่เข้าบ่ทันเปลี่ยนใหม่ครับงัวดีครับงัวดีงัวดีงัวสด สดเป็นสดครับ นี่ ไผเสือเบาตึงว่าเป็นตะเลี่ยงกระโทมาเลยครับบ่หาตะถาย่ำเมื่อเช้าเดี๋ยวบ่ทันหมู่ สีแดงสดสด แม่โพนดีอ่างดีเด้อหนาดีครับงัวลูกแรก ลูกเพศเมียลูก เค เอฟ หกแปด สองหมื่นเก้าสนใจฝ้าวโทรด่วน อ่ะอ่ะอ่ะ ไปไปไป ไป นี่ ให้เบิ้งพี่ พี่ เบิ้งครับ นี่ ลูกสาวครับ อ้วนๆลูกสาวอ้วนๆ จมูกเขา จมูกเสียกกินข้างหนึ่งหน่อยหนึ่งครับ ว่าผู้เฒ่าเลี้ยงครับ เข้าเข่ง เพราะท่านได้เปลี่ยนเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับ หนาเป็นหนาเด้อแม่นี่หนาดีเหลี่ยมดี แม่ดีแห้งครับสดแห้ง ลูกแรกเล็บก็ดีครับโอ้ยลูกย่านแห้ง ย่านย่านอ้วนๆโอ้ยหัวเป็นตะเลี่ยงครับอนาคตเลี้ยงลูกได้อีกหลายโตเด้อนี่ เพิ่งครับลูก เค เอฟ หกแปด นี่ ซื้อมาแตะปลาอย่างพอได้ครับพี่น้องครับพึ่งพึ่งแกมาหอด พึ่งหอดข้อครับทุ่มกว่าสี่สองทุ่มแล้วตอนนี้ สี่สองทุ่มแล้ว พี่สุดยอดเลยสองหมื่นเก้าโทรด่วนเด้อส่งฟรีให้อยู่สองร้อยโลครับเฝ้าโทรด่วน เสียบ่าวตึงก็ซื้อเลยช่วงค่ำนี่ละ เดี๋ยวมืออื่นทายใหม่เดี๋ยวสิบ่ทันหมู่นี่ น่าเลี้ยงสุดๆบ่ผิดหวังเด้อโคมนี่บ่ผิดหวังครับสองหมื่นเก้า ยามกลางคืนก็ซื้อโลดพี่น้องมื้ออื่นสิฟ้าไปส่งแตะเช้า จวดครับจวดสวัสดีครับผม